ไปต่อกันที่นะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่ พร้อมเปิดให้บริการสถานที่จัดงานและบริการเพื่อธุรกิจไมซ์แบบครบวงจรครับภายใต้มาตรการความปลอดภัยในการป้องกันโควิด -19 ที่ทุกคนมั่นใจได้เลยครับติดตามครับ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะครับ ICC หาดใหญ่ได้มีการดำเนินการทำความสะอาดฆ่าเชื้อครับและปรับปรุงพื้นที่หลังเสร็จสิ้นภารกิจโรงพยาบาลสนามตามมาตรฐานสาธารณสุขพร้อมเปิดให้บริการจัดงานในทุกๆรูปแบบครับในเดือนมกราคม 2565 ภายใต้มาตรการความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ภายใต้ 4 เกณฑ์ควบคุมโรคครับทั้ง 5 มาตรการด้านอนามัยและ DMHTT พร้อมทั้งมีระบบเทคโนโลยีฆ่าเชื้อในระบบปรับอากาศที่มีความทันสมัย คุณภาพนี้นะครับอยู่ในระดับโรงพยาบาลแห่งเดียวในภาคใต้ เชื่อมั่นได้ในความปลอดภัยการันตีด้วยความมาตรฐานระดับสากล ทั้งมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยชาพลัสมาตรฐานความปลอดภัยในสถานที่จัดประชุมสัมมนาและนิทรรศการมอก.นะครับ 22,300 นะครับนั่นคือมอก.ตรงนั้นที่ได้รับมาตรฐานสถานที่จัดงานประเทศไทยและมาตรฐานการบริหารการจัดงานอย่างยั่งยืน ISO นะครับ 21221 เนี่ยนะครับ คุณดารณีทองประชุมผู้อำนวยการศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีหรือ ICC หาดใหญ่ เปิดเผยถึงมาตรการด้านการให้บริการโรงพยาบาลสนามและการเตรียมความพร้อมซึ่งจะกลับมาเปิดบริการของศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่ว่า ศูนย์ประชุมนานาชาติได้มีส่วนร่วมในการควบคุมการแพร่ระบาดและรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ในจังหวัดสงขลา โดยได้รับการสนับสนุนพื้นที่และการอำนวยความสะดวก ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามส่วนต่อขยายโรงพยาบาลสงขลานครินทร์โดยตลอดระยะเวลาที่ให้บริการโรงพยาบาลสนามตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 เรื่องของความปลอดภัยต่อผู้ป่วยและผู้ปฏิบัติงานเป็นสิ่งที่ทางศูนย์ประชุมนานาชาติคำนึงถึงสูงสุดครับ โดยมีการเตรียมสถานที่และติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อความปลอดภัยทั้งการปูไวนิลคลุมพื้นพรมทุกจุดให้บริการติดตั้งระบบนะครับ HEPA filter เพื่อกรองและฆ่าเชื้อระบบปรับอากาศด้วยรังสี UV มีระบบบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยทิ้ง คัดแยกขยะติดเชื้อ เพื่อนำไปกำจัดอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับกับทางโรงพยาบาล เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าทุกพื้นที่จะปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกอาคาร รวมไปถึงชุมชนใกล้เคียงครับเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ โรงพยาบาลสนามก็ได้มีการรื้อถอนปรับปรุง และฟื้นฟูสถานที่ทำความสะอาดพื้นที่ทุกจุดสัมผัส ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ พร้อมกับปล่อยพื้นที่ตามเวลาที่สมควร เพื่อให้มั่นใจว่าผู้มาใช้บริการจะได้รับความปลอดภัยสูงสุดครับ ภายใต้มาตรฐานการดำเนินการในระดับสากล ตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 เป็นต้นไป รอพร้อมแล้วนะครับเขาการันตีแบบนั้นว่าจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยยึดหลักความปลอดภัยภายใต้ 4 เกณฑ์ควบคุมโรค รวมทั้ง 5 มาตรการนะครับด้านอนามัยและ DMHTT พร้อมระบบและอุปกรณ์ด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี พร้อมที่จะยืนหยัดอยู่เคียงข้าง เป็นสถานที่จัดกิจกรรมไมซ์และอีเวนต์แห่งสำคัญ สร้างความภูมิใจแก่ชาวสงขลาทุกคนครับ เพื่อให้สมกับการเป็นเมืองไมซ์ซิตี้ที่พร้อมจะเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ หรือลูกค้าที่ไปติดต่อจะจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้ การห้องประชุมหรือศูนย์ประชุมเนี่ยนะครับ สนใจสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว กิจกรรมต่างๆ ได้ที่ www.icchatyai.com Facebook นะครับ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีสำหรับหน่วยงานบริษัท หรือผู้ที่สนใจจองพื้นที่จัดงาน หรือกิจกรรมต่างๆ สามารถติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แผนกขายครับ 074 289 900-1 ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 18:30 น.ครับ นั่นก็เป็นความมั่นอกมั่นใจกับศูนย์ประชุมนะครับที่ได้รับมาตรฐาน ในระดับสากลนะครับ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เปิดเป็น โรงพยาบาลสนามก็เรียกได้ว่า ท่านผู้ชมนะครับหรือหน่วยงานใดองค์กรใดจะจัดกิจกรรมนะครับทั้งเรื่องของงานอีเวนต์กิจกรรมไมซ์ต่างๆเนี่ยครับที่ศูนย์ประชุมมอ.พร้อมนะครับแล้วก็จัดการปลอดภัยทุกอย่างอย่างที่บอกไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนพอดีพอดีเลยครับ